ถ้าแก้มลิงคลองมหาดก่อสร้างอาคารระบบส่งน้ำเข้าแปลงหญ้าแพงโกลาจนเสร็จสมบูรณ์ชาวบ้านในพื้นที่ก็น่าจะได้ประโยชน์จากการมีน้ำใช้ที่มีความมั่นคงมากขึ้น เช่นเดียวกับโครงการชลประทานสมุทรสาครที่ขุดลอกคลองสุนัขหอนแก้ปัญหาคลองตื้นเขินเพื่อเปิดทางระบายน้ำออกทะเลและยังช่วยให้ความสะดวกในการสัญจรทางน้ำกับการขนส่งเกลือด้วยนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ เพื่อเปิดทางน้ำไหลแก้ไขปัญหาคลองตื้นเขินช่วยระบายน้ำและรับน้ำให้มีประสิทธิภาพทำให้การสัญจรทางน้ำและการขนส่งเกลือสะดวกมากขึ้นจึงได้มีการขุดลอกคลองสุนัขหอนซึ่งเป็นคลองธรรมชาติที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาครกับแม่น้ำแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สามสิบ กิโลเมตรผ่าน หก ตำบลได้แก่ตำบลนาโคกกาหลงบางโทรัตบ้านบ่อบางกระเจ้าและท่าจีน สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด โดยโครงการชลประทานสมุทรสาครวางแผนขุดลอกเพื่อความสะดวกในการบริหารน้ำในฤดูน้ำหลากและฤดูแล้งปัจจุบันขุดลอกคลองในตำบลนาโคกแล้วระยะทางมากกว่า หก กิโลเมตรภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแผนขุดลอกคลองให้ครบระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรให้แล้วเสร็จ
เมื่อดำเนินการขุดลอกแล้วนะครับคลองสุนัขหอนเนี่ยจะเป็นแหล่งที่รองรับการระบายน้ำจากคลองดีสองหรือคลองลงเข้นะครับคลองดีสามคลองดีสี่คลองท่าแล้งและคลองดีเจ็ดหรือคลองตาขำนะครับระบายลงสู่คลองสุนัขหอนระบายออกสู่แม่น้ำท่าจีนและออกสู่อ่าวไทยแล้วก็ในฤดูแล้งเนี่ยจะใช้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำจืดไว้ใช้ในคลองนะครับแล้วก็ในช่วงที่น้ำทะเลหนุนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้น้ำทะเลไหลหนุนเข้ามาในพื้นที่การเกษตรในเขตอำเภอบ้านแพ้วนะครับ
ชาวบ้านริมคลองสุนัขหอนบอกว่าสภาพคลองที่ขุดลอกแล้วกว้างและลึกขึ้นกลิ่นเหม็นของน้ำหายไปการขนเกลือและสัญจรทางน้ำสะดวกขึ้นระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ส่งผลให้ชาวบ้านจับสัตว์น้ำไปขายและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ก็เรียกว่าก็ดีขึ้นนะ เพราะว่ากลิ่นเหม็นไม่ค่อยมีแล้ว มีเรือเล็กเรือน้อยพายกันบ้าง เรือก็ยังมีวิ่งอยู่ค่ะ ก็ดีขึ้นปลาก็มีเยอะขึ้น จะดีกับน้ำที่เราใช้อยู่อย่างนี้
นอกจากนี้ยังวางแผนก่อสร้างประตูระบายน้ำ แปด แห่งได้แก่ ประตูระบายน้ำคลองเขตเมือง คลองนิคมสอง คลองสุนัขหอน คลองวัดเกตุมวดีศรีวราราม คลองตาก้าน และคลองบางยี่พระ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งจะก่อสร้างประตูระบายน้ำที่ปากคลองสุนัขหอน และประตูระบายน้ำกลางคลองสุนัขหอน ซึ่งจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขุดลอกคลองสุนัขหอนจะทำให้การบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของโครงการชลประทานสมุทรสาครเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อสร้างความผาสุกและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนทั้งสองฝั่งคลองให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อขุดคลองสุนัขหอนเสร็จแล้ว สภาพของคลองก็จะกว้างแล้วก็จะลึกขึ้นค่ะ ระบบนิเวศก็จะสมบูรณ์ การบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของโครงการชลประทานสมุทรสาครก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ